ได้อยู่ ไปที่นั่นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์วัดหนึ่งของปทุมธานีเพราะฉะนั้นประเพณีเนี่ยผมเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ
สวัสดีค่ะทุกท่านที่รับชมทาง SCTV Channel ทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ วันนี้ก่อนอ้อมจะพูดคุยกับว่าที่นายกอบจ.คนใหม่ปทุมธานีนะคะพี่แจ๊ดพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง วันนี้นะคะเป็นเดี๋ยวจะให้ท่านเป็นคนพูดเองว่าเป็นวัฒนธรรมยังไงเพราะว่าท่านมีนโยบายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตสวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตว่าโอ้โหทำไมทุกวันก็หล่ออยู่แล้วทำไมวันนี้หล่อมากๆนี่ยังไงคะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ คือวันนี้มันเป็นประเพณีของชาวมอญ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเขาก็มีสาวมอญหนุ่มมอญเนี่ยเขาจะแต่งตัวมาวันนี้นะฮะแล้วก็วันประเพณีที่สำคัญคือพอออกพรรษาเนี่ยต้องตักบาตรพระร้อยแล้ววัดสำแลเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์วัดหนึ่งของปทุมธานีเพราะฉะนั้นประเพณีเนี่ยผมเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะเด็กๆผมก็เกิดแถวเนี้ยว่ายน้ำเล่นอยู่แถวเนี้ยแต่พอเขาก็ยังมีประเพณีมานี่มาตั้งนมนานแล้วก็จะมีตักบาตรพระร้อยเรือจะแวะไปพระเป็นร้อยรูปก็เรียงกันไปนะครับแต่พอมาปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังพยายามสืบสานประเพณีให้มีการแต่งตัวผู้ชายก็จะแต่งแบบนี้ผู้หญิงก็แต่งอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
นะแล้วก็พอมาถึงก็จะมีการทำบุญก่อนแล้วก็จะมีเรือพระพุทธนำแล้วก็เรือพระอีกร้อยรูปเนี่ยตามเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่สองฝั่งที่อยู่ฝั่งริมแม่น้ำเนี่ยก็จะออกมาที่หน้าบ้านแล้วก็ตักบาตรนะครับเขาจะมีประเพณีซึ่งเราต้องสืบสานประเพณีอันนี้ไว้
ค่ะ
นะครับถ้าเราไม่สืบสานต่อไปก็หายไปอันนี้เป็นประเพณีของชาวมอญ นะครับแล้วต่อไปวันได้เห็นว่าท่านนายกเสวกประเสริฐสุขนะท่านได้สร้างเขื่อนขึ้นมาแถวนี้
ค่ะ
ซึ่งต่อไปจะสวยงามกว่านี้
นี่คือส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
นี่ระหว่างก่อสร้างนะ
กำลังก่อสร้างใช่ไหม
ระหว่างก่อสร้างแต่เดี๋ยวเสร็จแล้วจะสวยงามแล้วพอตักบาตรพระร้อยเนี่ยพี่น้องประชาชนจะมาตักบาตรที่ริมเขื่อนได้อย่างสวยงาม
ค่ะ
นะแล้วก็ต่อไปเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยสวะหรือขยะพวกนี้ต้องไม่มีแม่น้ำเจ้าพระยาท่านจะถ้าเกิดเราขอเวลาหน่อยท่านจะไม่เห็นสวะที่ลอยไปลอยมาลอยขึ้นลอยลงอยู่แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เห็นว่าท่านยังไม่มีตำแหน่งใดๆเห็นมีการสืบสานวัฒนธรรมการตักบาตรพระร้อยเนี่ยปีที่แล้วก็เห็นท่านมาด้วย
ปีที่แล้วก็มาผมมาทุกปี
นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งแล้ววันนี้เนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะคะเปียกปอนเลยเนี่ยท่านเนี่ยผมเห็นในสื่อท่านออกตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยแล้วฝนตกหนักอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นห่วงท่านเรื่องผมเปียก
คือมันต้องมานะมันต้องมาร่วมกับประเพณีเขา
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเป็นประเพณีปีหนึ่งก็หนเดียว
ค่ะ
นะพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญเห็นไหมเขาจะแต่งตัวสวยงามออกมาใส่บาตรกันนะครับถ้านั้นเราไม่มาไม่ได้หรอก
ค่ะ
นะฮะแล้วยังดีขอบคุณนะทาง SCTV วันนี้ที่มาถ่ายทำถ่ายทอดนะเพื่อให้พี่น้องประชาชนเขาได้รับรู้ถึงประเพณีอันนี้ แล้วซึ่งต่อไปเนี่ยเมื่อเขื่อนนี้เสร็จเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะปทุมธานีไม่ใช่เฉพาะหมู่บ้านบ้านกระแชงแค่นี้นะครับจะเป็นทั้งหมดใครมาร่วมก็เอา ของมาอยู่ริมเขื่อนแล้วก็ตักบาตรพระร้อยกัน
อ๋อแสดงว่าจุดนี้นะคะจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของท่านทีเดียวหมายถึงว่าในครอบครัวคนรักปทุมเนี่ยคิดไว้ละ
นะครับ ต่อไป ครับ ถูก ครับ
ต่อให้มีตำแหน่งและไม่มีตำแหน่งก็ทำอ๋อค่ะ
ต้องทำมาต้องทำ แล้วเราทำมาแล้วไม่ได้เพิ่งจะมาทำไม่ใช่จะมาลงเลือกตั้งแล้วมาทำไม่ใช่เราทำมานานแล้ว นะครับเพียงแต่เรายังไม่มีโอกาสที่จะไปมีงบประมาณในมือนะถ้าเรามีงบประมาณมันต้องเอาทุ่มลงมา
ค่ะ
สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาต้องสะอาดไม่มีขยะไม่มีสวะนะประเพณีต่างๆที่อยู่ริมแม่น้ำอย่างตักบาตรพระร้อยอย่างลอยเรือนะแข่งเรือเนี่ยต้องเอากลับมาให้หมด
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วแม่ปทุมมีอะไรไปจุดขายก็ผมบอกกับปทุมไม่มีทะเลไม่มีภูเขา นะไม่มีน้ำตก เราต้องขายอันนี้แม่น้ำเจ้าพระยา
มีคนเขาบอกว่า ตั้งแต่การที่เปิดตัวในครอบครัวคนรักปทุมเนี่ย เขามีความหวังไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น แม่น้ำเจ้าพระยาที่ปทุมธานี ท่านเนี่ยทำคือพูดง่ายๆว่ามีโชว์วิสัยทัศน์ในเป็นแหล่งท่องเที่ยว พี่น้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นนโยบายต่างๆเขามั่นใจว่าท่านทำได้เนี่ยแต่เขาบอกว่า ทำอย่างไรนะถ้ามีการเลือกตั้ง วันข้างหน้านี้จะต้องบริสุทธิ์และยุติธรรมในการที่กลัวว่าท่านใน 100% ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนบอกมั่นใจมากเลยเพราะว่ากระแสของท่านทุกอย่างเนี่ยเห็นทำจริงพูดจริงทำจริงแต่วันข้างหน้าสมมติว่ามีการเลือกตั้งเนี่ยพี่น้องเขากลัวฝากอย่างหนึ่งว่า ช่วงเลือกตั้งเนี่ยจะไม่มีการทุจริตจะไม่มีพูดง่ายๆไม่มีโกงอ่ะ
มันต้องช่วยกัน
ทำยังไงมั่งอ่ะ
มันต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็ปลูกฝังกันมานานแล้วก็มีการซื้อเสียงบ้างอยู่ในตระกูลใดตระกูลหนึ่งบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งที่จริงแล้ว ไอ้การเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันไม่ใช่ของตระกูลหนึ่งตระกูลใดที่จะมาผูกขาด
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราเขาได้เมื่อไหร่ก็ได้เขาก็เป็นมาซื้อนะฮะ500 1,000แล้วก็เลือกเขาไปแต่เขาไปโกงภาษีเราอีกเยอะแยะ นะครับอันนี้เราต้องเด็กรุ่นใหม่ต้องช่วยกันผมถึงพูดว่ารุ่นเราโตขนาดนี้แล้วให้มันจบในรุ่นเราเถอะไอ้การซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้มันจบไปเถอะ นะครับแล้วบ้านเมืองเราจะเจริญ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญพี่น้องบอกว่าทำอย่างไรที่ของ ประชาชนจะมีส่วนร่วมในการที่จะ เลือกตั้งหรือว่าการที่จะ รณรงค์ในการที่ บอกว่าจะมีการเลือกตั้งหรือว่านโยบายต่างๆพี่น้องประชาชนอยากมีส่วนร่วมด้วยเพราะว่าเขาต้องการเปลี่ยนแปลงเขาฝากสื่อมาอยากให้ท่าน
คืออย่างนี้
ค่ะ
การมีส่วนร่วมเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมออกมาใช้สิทธิ์เยอะๆนะออกมาสิทธิ์เยอะๆเพราะนั้นใครที่เคยไม่ให้ความสำคัญเนี่ยก็ขอให้ออกมาเถอะมาใช้สิทธิ์ของท่านอย่านอนหลับทับสิทธิ์แต่เมื่อท่านออกมาเยอะๆเนี่ย ให้ซื้อไป นะคนที่ซื้อไปคนที่คิดว่าจะเอาเงินมาซื้อให้ซื้อไปเถอะคุณซื้อได้เท่าไหร่คุณสู้กระแสประชาชนที่บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ได้หรอกเขาจะออกมาเลือกอย่างถล่มทลาย
อ๋อ
ผมมองอย่างนั้นนะขอให้ออกมาใช้สิทธิ์เยอะๆนะครับ
สุดยอด มีพี่น้องเขาบอกว่าใน โรงเรียนสามโคกพูดง่ายๆโรงเรียน สามโคก ในการที่สังกัดของอบจ.ปทุมธานีเนี่ย นะคะแล้วเขาโอ้โห มี คือครูอ่ะให้ลุกนั่งจนเขา เส้นเอ็นเส้นอะไรเขาเนี่ยอักเสบแล้วมีการช่วยเหลือ ของท่านเนี่ยเข้าไปถ้างั้นเนี่ยพี่น้องบอกว่าถ้างั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้แน่นอนเลยถ้าวันข้างหน้าเนี่ยท่านได้เข้าไปหรือพูดง่ายๆว่าท่านจะขยายในการรักษามากขึ้นไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถึงคือแบบว่า ท่านเนี่ย ช่วงคือพูดไม่คือพูดจริงๆว่ากลัวว่าเมื่อท่านมีงานเยอะได้เป็นนายกอบจ.แล้วกลัวว่าตรงนี้จะมีการรักษามีการขยายคลินิก
มันต้องรักษาต่อ
ค่ะ
นะครับไอ้ศาสตร์ตัวนี้เราให้หายไปไม่ได้แต่เพียงแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็จะเอาศาสตร์
ค่ะ
ทางเลือกเนี่ยเอามาผสมผสานกับแผนปัจจุบันนะเพื่อว่าเอ้ยอันนี้ทางเลือกแบบนี้เอายาปัจจุบันไปเสริมเขาก็จะหาย แต่ไม่ใช่มัวแต่กินยาอย่างเดียวไตพัง นะครับเพราะนั้นไอ้ศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันผสมผสานได้เพียงแต่ว่าผู้มีอำนาจจะเปิดใจไหมตอนนั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับในส่วนโรงเรียนสามโคกเนี่ย
ค่ะ
ที่จริงแล้วผมไม่อยากจะพูดถึงแต่สิ่งที่รับไม่ได้คือมัน
อืม
คือวิสัยทัศน์ของผู้นำมันไม่พัฒนา
ค่ะ
นะครับอย่างกรณีนักเรียนครูมาลงโทษนักเรียนอย่างเงี้ย ลงโทษจนเด็กเดินไม่ได้ เอาในเมื่อเด็กเดินไม่ได้แล้วคุณทำยังไง คุณก็ต้องรักษาเขาแต่นี่เขาเอาบิลมาเบิกคุณก็บอกไปใช้30
ค่ะ
บาท
เออ
อย่างเงี้ยมันไม่ได้
ค่ะ
นะเพราะนั้นมันต้องรักษาตอนนี้ก็ไม่เป็นไรอ่ะเด็กคนนี้รักษาจนหายแต่วิสัยทัศน์ของผู้นำวิสัยทัศน์ของผู้อำนวยการมันไปไม่ได้แล้วอย่างช่วงโควิดเนี่ยเขาจะอยู่ในกลุ่มเขานะเขาจะดูว่าเอ้ยใครจะเข้ามายุ่งในโรงเรียนกูไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่เราจะเอาแอลกอฮอล์ไปแจกเด็กทุกคนเขายังกีดกันเลยอย่างนี้มันจะวิสัยทัศน์ผู้นำมันไปได้ไหม
อา
มันเห็นแต่ตัวส่วนตัวเองแต่มันไม่เห็นกับส่วนรวมไง
โอ้
อย่างนี้ไม่ได้
ถ้าพี่น้องฟังแล้วเนี่ยมั่นใจว่าถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ครอบครัวคนรักปทุมที่นำโดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์หมอแจ๊สหรือพี่แจ๊สเนี่ยเข้าไปเนี่ยเขาอบอุ่นว่าลูกหลานเขาจะต้องมีไม่ว่าจะเป็นการศึกษาความคิดหรือว่าความปลอดภัยได้มากขึ้นทีนี้ พี่น้องฟังแล้วตอนนี้ สบายใจแล้วเกี่ยวกับเรื่องของหมาแมวหรือว่านโยบายต่างๆเนี่ยของท่านเนี่ย ทำ 100% ไหมต่อไป
คือเราคิดอยู่แล้วใน11 ข้อเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้หมาแมวจรจัดเนี่ยมันต้องไม่มีแล้วในปทุม
ค่ะ
นะครับเพียงแต่เราไม่ได้ไปกำจัดเขายังไงเราเอาเขาไปอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม
ค่ะ
มีสัตวแพทย์ดูแลให้เขามีอาหารการกินให้เขามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้อาหารทำความสะอาดอยู่ในส่วนหนึ่งที่รัก 40-50 ไร่นะแล้วก็ที่นั่นก็จะเป็นโรงพยาบาลสัตว์ทำหมันไปพี่น้องประชาชนที่เลี้ยงหมาแมว
ค่ะ
โดยที่ไม่ปล่อยให้จรจัดจะเอามารักษาก็ได้
อืม
นะอันนี้ผมมองไปแล้วนะปทุมธานีต้องปราศจากไอ้โรคพิษสุนัขบ้า
ค่ะ ค่ะ
นะ
ต้อง ถ้าหากว่าพูดกับท่านเนี่ยพูดทั้งวัน เพราะว่าท่านสามารถที่จะพูดได้เพราะว่าควบจริง
แค่นี้
เพราะว่าหมายถึงขออนุญาตนะพี่น้องคะเพราะว่าท่านมีนโยบายพูดจริงทำจริง ที่อ้อมหมายความว่าอ้อมเนี่ยพูดกับท่านเนี่ยสามารถพูดได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าท่านพูดจริงแล้วก็ทำจริง แล้วก็ เราไม่สามารถที่จะไปสื่อเราวันหนึ่งท่านทำงานดู10 ถึง 20ที่นะคะที่ทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็พี่น้องประชาชน เราไปได้แค่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าท่านยังจะไปรักษาคนไข้แล้วก็มีอีกมากมายที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนไม่ใช่สร้างภาพแต่สิ่งต่างๆนี้ท่านทำมานาน เราณ SCTV เรา เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสะพานให้พี่น้องเหมือนกับสะพานบุญให้กับพี่น้องได้รับรู้ต้องขอบคุณท่านมากๆที่ท่านจะสืบสานวัฒนธรรมต่างๆและก็ขอบคุณท่านมากๆ
โอเค เอาแล้วนั้น นะโอเคดีครับ เอาถอดพี่อ้อมเดี๋ยวคืนเขา
ร่มเย็นเพราะเป็นเมืองธรรม ชนน้อมนำคำพระศาสดา เดินตามทางดีที่สืบต่อกันมา ปทุมธานีเป็นถิ่นดงมอนมีมาเก่าก่อนสมัยอโยธยา รำพาข้าวสารจึงสืบเนื่องกันมา สามข้อคือปทุมธานี เมืองคนดี
ปีต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะแรม3 ข้ามเดือน 11นะคะ
ของชาวมอญทำ ผักปลูก
ตักบาตรวัดสำแลนะคะของทุกปีนะคะเชิญชวนนะคะชวนล่วงหน้าข้ามปีเลยค่ะปีต่อไปนะคะเรามาร่วมกันสืบสานนะคะ
แม้กระทั่งเกษตรกร
ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านและขนบธรรมเนียมประเพณีของเราชาวจังหวัดปทุมธานีนะคะ
คณะรำพาฉันมาร้องบอก
ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันสืบสานนะคะมันก็จะหมดไปจากจังหวัดเรานะคะ
ฉันชวน มาทำบุญกับรำพา ร่องเรือตามสายน้ำริมแม่เจ้าพระยา รำพาเป็นวัฒนธรรมมอญ แต่เก่าก่อนมาร้องบอก บางหน้าบางในให้มีน้ำใจ
เป็น วัฒนธรรมมอญแต่เก่าก่อนมาล้อมบอกคุณบ้านหน้าบ้านในใครมีน้ำใจเกื้อกูล เป็นถิ่นบัวงามทั่วเขตทามปทุมธานี ลำพาสืบทอดมาเป็นเวลา100 ปี
พี่น้องตามเชิญชวนนะคะให้มาร่วมบุญนะคะทำบุญที่ลำพาข้าวสาร วันนี้นะคะมาฟังเสียงร้องใสๆนะคะของน้องนักศึกษาจากวลัยลงกรณ์นะคะ วันนี้น้องๆมาร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านกับเรานะคะ ชาววัดสำแลนะคะ